ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักครับ มักไผมักมัน แต่ละคนมักบ่คือกัน มันก็คือความสุขที่คนเฮามีบ่ส่ำกันนั่นล่ะครับ บางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารหรูๆแพงๆ วิวหลักแสนหลักล้าน แต่บางคนแค่ได้กินข้าวฝีมืออีพ่ออีแม่ ได้กินข้าวนำทุ่งนำนา แนวกินเก่าๆที่อีพ่ออีแม่พากิน มันก็สุขใจแล้วครับ ต้นทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน มันก็เฮ็ดให้คนเฮาสุขไผสุขมัน ว่ากันบ่ได้ เฮาถูกเลี้ยงมาจากแนวกินแบบใด เฮาก็มักอันนั้น บ่แปลกดอกครับ บ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮาสิซ่อนความทรงจำ ความผูกพันไว้ในนั้น กินไปคิดฮอดบ้านไป คิดพ้อสมัยแต่กี้แต่ก่อน คิดฮอดตอนออกไปหา มาอยากมากิน เฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปอยู่ไกลบ่ได้กินคือเก่า เฮาก็อยากหวนคืนกลับมากินมันอีก แนวกินหลายอย่างมันกลายเป็นภาพแทนของไทบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ครับ แค่เห็นข้าวเหนียวส้มตำลาบก้อยข้างทาง หรือแนวกินอีสานบ้านเฮาอยู่ต่างถิ่น เฮาก็คิดฮอดบ้านแล้ว แต่เชื่อบ่ครับ มันบ่แซ่บส่ำกลับมากินนำครอบครัวเฮา เฮาบ่เคยบอกว่าแนวกินบ้านเฮาดีกว่าไทอื่น แค่อยากบอกว่าสำหรับเฮาแล้ว แนวกินฝีมืออีพ่ออีแม่แซ่บที่สุดสำหรับเฮาเท่านั้น แม้ว่ามันอาจบ่ได้แซ่บสำหรับคนอื่นก็ตามครับ เฮาผูกพันกันมาคนละอย่าง กินมาคนละแบบ กินแบบไผแบบมัน สุดท้ายเฮาบ่เคยหลงลืมแนวกินถิ่นฐานบ้านเกิดได้จักเทื่อ ยิ่งนับมื้อยิ่งโหยหา ยิ่งถอยห่างไกลบ้าน ยิ่งคิดฮอด ยิ่งอยากกิน มันเป็นธรรมชาติของชีวิต จริงๆ วิถีเดิมๆของไทบ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่าย ติดดิน กินตามมีตามเกิด หาหยังพอได้กิน เพิ่นก็เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน แต่แนวกินหลายอย่างกว่าสิหามาได้ มัน